ก่อนอื่นเราต้องทำความสะอาดหางช้อนก่อนนะครับ ล้างด้วยแอลกอฮอล์ ฆ่าเชื้อ เพราะว่า เขาไวต่อเชื้อมาก ตอนนี้เปิดหน้าเห็ดวันแรกครับ เป็นการแคะจุกออก แล้วก็เขี่ยเม็ดข้าวฟ่าง ออกให้หมด ทำหน้าให้สะอาดแบบนี้ครับ เราต้องค่อยๆทำนะครับ เพราะว่า เขาบอบบางมาก จากก้อนเห็ด สองพันสามร้อย ก้อน เปิดตั้งแต่เมื่อเช้ามาจนถึงบัดนี้ ผ่านไปแล้วได้ สามร้อย ก้อนแล้วครับ อันนี้คือเห็ดที่เราเปิด จุกได้หนึ่งวันนะครับ ออกมาได้ขนาดนี้แล้ว พรุ่งนี้เช้าเราจะทำการเก็บเห็ด ชุดนี้